เพลงนี้เขียนด้วยน้ำตา ดังก้องฟ้า แต่ว่าคนแต่งไม่ได้แจ้งเกิด เพลงพอหรือยัง อีกหนึ่งเพลงดังที่แฟนเพลงรู้จักของนักร้องในตำนานศรคีรี ศรีประจวบ ที่มาที่ไปของเพลงนี้ ช่างซับซ้อนมีหลายขยักไม่ต่างจากชีวิตของผู้ประพันธ์ที่สร้างสรรค์เสียงเพลงนี้ออกมาจากน้ำตาลูกผู้ชาย กลั่นมาจากความเจ็บปวดรวดร้าวที่รักครั้งแรกพลันแหลกสลาย ขณะที่เจ้าตัวยังตามฝันเป็นนักร้องคั่นเวลาในวงดนตรีชื่อดัง ผลงานยังไม่มีอนาคตยังลุ่มลุ่มดอนดอนแม้เพลงพอหรือยังที่เขาใช้หัวใจแหลกยับกลั่นออกมาจะโด่งดังทั่วประเทศ แต่เครดิตผู้ประพันธ์ที่ปรากฏบนแผ่นเสียงกลับไม่ใช่ชื่อเขา ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงไม่ได้แจ้งเกิดในฐานะนักแต่งเพลงจากเพลงนี้ จนเมื่อความจริงปรากฏทุกฝ่ายเคลียร์ใจขอโทษขอโพยที่เข้าใจผิด เวลาต่อมาชายผู้นี้ถึงได้แจ้งเกิดเป็นนักแต่งเพลงเต็มตัว มีเพลงดังมากมาย มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักร้องมากมาย จนได้รับฉายาว่าเทวดาเพลง และได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ด้านการประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ปี 2542 ครูเพลงท่านนี้คือครูชลธี ธารทอง ซึ่งมีชื่อจริงว่าสมนึกทองมา อย่างไรก็ตามในห้วงยามที่เป็นจุดกำเนิดเพลงพอหรือยัง เรื่องราวชีวิตของผู้แต่งยังไม่ได้สวยหรูเหมือนยามต่อมา ช่วงนั้นราวๆปี 2507 หนุ่มสมนึกทองมายังเป็นนักร้องคั่นเวลาที่ก้าวจากแผนกขายบัตรอยู่ในวงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียง ม่วงทอง ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อชลธี ธารทองให้กับเขา แรงบันดาลใจให้เกิดเพลงนี้มาจากเรื่องจริงที่เขาเกิดแอบหลงรักนักร้องสาวสวยประจำวงคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่ามาริสา จินดาประดับผู้มีรูปร่างดี สวยจัดพูดจานุ่มนวลจึงมีคนมารุมปองจ้องรักกันเยอะ เธอเองก็ดูเหมือนทำให้ผู้ชายมีความหวังกันทุกคน หนุ่มนักร้องคั่นเวลาชลธี ธารทองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีความหวังไปกับเขาด้วย เพราะความหลงรักนี่เอง และมาริสาก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ใจเขาไหวหวั่นทำให้เขายอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ ในหนังสือชลธี ธารทอง เทวดาเพลงภาคสมบูรณ์เรียบเรียงโดยเลิศชายคชยุทธครูชลธีกล่าวรำลึกย้อนหลังถึงเรื่องนี้ว่า เธอใช้ให้ผมไปซื้อโอเลี้ยงประจำภาพภายนอกดูเธอจะให้ความหวังกับผมมากกว่าคนอื่น แต่จู่ๆก็เหมือนฟ้าผ่ากลางแดดเขาไม่ได้ชอบเรา เธอเห็นผมเป็นแค่คนแบกกลอง เรื่องมาแดงและเฉลยแบบปวดใจ โดยครูชลธีเขียนเล่าไว้เองในหนังสือชลธี ธารทอง เทวดาเพลงหน้า 174 ว่าในการเดินสายแสดงที่จังหวัดภูเก็ตครูสำเนียงเหมาโรงแรมให้อยู่เป็นสัดส่วนไม่ทราบว่าเป็นกรรมลิขิตหรือความบังเอิญก็สุดเดาห้องของผมอยู่ติดกับมาริสาหัวใจจึงพองโตอบอุ่นคิดว่าอีกฝ่ายคงรู้สึกไม่ต่างกันวันนั้นต้องร้องเพลง2รอบหลังการแสดงรอบบ่ายเสร็จกลับมาห้องยังคิดอยู่ว่าจะชวนเธอไปเดินเล่นเพื่อรอการแสดงรอบค่ำดีหรือไม่แต่ก็ต้องหยุดความคิดไว้แค่นั้นพลางฉุกคิดว่าคนที่เราคิดว่าเขารักแท้จริงๆแล้วภายในแอบมีใครซ่อนอยู่ไหมยิ่งสาวสวยอย่างมาริสาแม้เธอไม่เคยแสดงให้เห็นว่ามีใครในสายตาแต่ก็มีหลายชายหมายปองพลันที่คิดอยู่ก็มีเสียงผู้ชายแว่วออกมาจากห้องนักร้องสาวสวยครูชลธีบรรยายว่าความเจ็บแปลบเล่นวูบราวจะล็อกหัวใจให้หยุดเต้นเสียงนั้นคุ้นหูไม่ต้องดูหน้าก็รู้ว่าเป็นนักดนตรีรูปหล่อที่มีดีกรีเหนือกว่าผมอยู่หลายขุมสมองอื้อตามัวคิดอะไรไม่ออกอยากจะทุบฝาห้องให้พังทลายกลืนความเจ็บปวดลงอกรักครั้งแรกมันทรมานจะเป็นจะตายให้ได้ทนอยู่ในห้องไม่ไหวออกไปหาซื้อเหล้ากระดกเพียวๆทั้งที่ไม่เคยดื่มซุกตัวอยู่หลังโรงแรมหยิบเศษกระดาษมาระบายความคับแค้นว่าพอทีนะคุณการุณผู้ชายเถิดหนาอย่าคิดเอาความโสภาร่าหัวใจผู้ชายคุณสวยคุณเด่นใครเห็นเป็นต้องงมงายอดรักคุณนั้นไม่ได้ยอมตายแทบเบื้องบาทคุณคุณฆ่าผู้ชายให้ตายมาแล้วมากล้นไม่พ้นไปได้สักคนหน้ามนช่างไม่การุณอีกสักเท่าไหร่ถึงจะพอใจของคุณผู้ชายทั้งโลกคงวุ่นเสน่ห์ของคุณนั้นแรงเหลือเกินหรือถือว่าสวยถือว่ารวยสูงด้วยยศศักดิ์วันหนึ่งถ้าปีกหงหักแล้วคุณจักสิ้นคนสรรเสริญสิ้นสาวคราวใดใครๆเขาก็คงเมินแล้วคุณจะไร้ดินเดินมัวหลงเพลินแต่คำป้อยอคุณคงภูมิใจที่ใครพากันรุมรักแต่แล้วก็ต้องอกหักเพราะหลงรักคุณนั่นหนอคุณคิดแจกจ่ายหัวใจไม่รู้จักพอผลกรรมที่คุณนั้นก่อสักวันเถิดหนอ คุณจะร้องไห้เพียง2 ชั่วโมงเศษเพลงที่กลั่นจากความจริงได้แรงบันดาลใจจากฉากรักบาดใจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหนุ่มชลธีก็ร้องเพลงที่เพิ่งแต่งจากความเจ็บปวดไปดื่มเหล้าไปกระทั่งใกล้เวลาแสดงรอบค่ำอีกรอบจึงพาร่างเมาไม้ซัดเซไปบอกครูสำเนียงตามตรงว่าร้องเพลงไม่ไหวครูผู้เป็นหัวหน้าวงมากประสบการณ์รับรู้จากกลิ่นเหล้าและเดาจากกิริยาอาการแทนที่จะคาดโทษในความไม่รับผิดชอบกลับปลอบโยนเตือนสติว่ากลุ้มใจอะไรนักหนาวะชลธีถึงกินเหล้าเมาขนาดนี้กลับไปพักผ่อนก่อนดีขึ้นแล้วค่อยมาคุยกันอย่าไปคิดมากให้เปลืองสมองเป็นลูกผู้ชายใช้วิธีนี้แก้ปัญหาไม่ดีในห้องพักที่ควรจะได้พักร่างที่มึนพิษเหล้าพักใจเศร้าที่สมพิษรักแต่หนุ่มชลธีข่มตายังไงก็ไม่หลับครูชลธีบรรยายไว้ว่าภาพมาริสากับหนุ่มนักดนตรีคนนั้นพราวพรายเต็มห้องไปหมดคืนนี้เธอคงร้องเพลงอย่างมีความสุขส่วนผมอาจหลุดคิวการเป็นนักร้องคั่นเวลาโชคดี ครูยังรักและเอ็นดูจึงอภัยในความพลั้งเผลอไม่ถอดคิวให้ไปขายบัตรเหมือนในอดีตในความเจ็บช้ำหัวใจของนักร้องหนุ่มตอนนั้นพลันได้คิดว่าถูกมาริสาหลอกใช้มาตลอดเธอไม่ได้รักเราเลยหลังฟุ้งซ่านไปจนวงเลิกการแสดงราวๆตีหนึ่งหนุ่มชลธีจึงย่องไปหาครูสำเนียงและร้องเพลงพอหรือยังให้ครูฟังพลางบอกว่าผมเขียนเมื่อตอนเย็นขณะกินเหล้าครับครูครูทำท่าจู้ปากแสดงอาการพึงพอใจแล้วเอ่ยว่าเพลงนี้ดีจังเก็บไว้ให้ดีนะเป็นคำชมที่ช่วยลบความขมขื่นในใจปวดร้าวได้มากโขกลับมาถึงที่พักจึงร้องเพลงนี้ลั่นห้องจนมาริสาได้ยินแล้วร้องไห้ไปฟ้องครูสำเนียงว่าชลธีร้องเพลงด่าเธอและยืนกรานให้ไล่เขาออกจากวงไม่เช่นนั้นเธอจะไม่ร้องเพลงเรื่องที่ทำท่าจะบานปลายพลันสงบลงเมื่อครูสำเนียงฟันธงว่าถ้าไม่ร้องเพลงเองนั่นแหละจะโดนไล่ออกมาริสาจึงยอมและกลับห้องไปจากนั้นมาแม้จะภูมิใจแค่ไหนกับเพลงที่แต่งจากใจรวดร้าวหนุ่มชลธีก็ไม่เคยนำเพลงพอหรือยังนี้ไปร้องหน้าเวทีมีแต่ร้องเล่นๆให้เพื่อนๆฟังซึ่งทุกคนที่ได้ยินล้วนแต่ชื่นชอบเนื้อหาลีลาเพลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนนักร้องที่มีนามว่าเพชรปราณบุรีเขาชอบถึงขั้นขอกับชลธีเอาไปร้องหน้าเวทีเมื่อเห็นเพื่อนคลั่งไคล้เพลงอย่างหนักชลธีจึงต่อเพลงให้ด้วยความเต็มใจปรากฏว่าเพชรปราณบุรีได้พวงมาลัยจากการร้องเพลงนี้หน้าเวทีมากที่สุดนับแต่เป็นนักร้องคั่นเวลามาแฟนเพลงบางคนชอบมากถึงกับขอให้เขาร้องสองรอบจากการตอบรับนี้ครูสำเนียงเรียกหนุ่มชลธีไปหาและพยากรณ์ว่าในอนาคตเขาจะรุ่งโรจน์ด้านเขียนเพลงครูชลธีเผยในหนังสือว่าเพชรปราณบุรีได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากเพลงพอหรือยังและมีน้ำใจซื้อของมากำนันผมในฐานะผู้แต่งแต่อนาคตที่ทำท่าว่าจะไปได้สวยของเขาก็พลันดับวูบเมื่อเขาหน้ามืดขาดสติปล้ำนักร้องหญิงในวงอันเป็นข้อห้ามกฎเหล็กที่มีโทษสถานเดียวคือไล่ออกจากวงเขาจึงจำต้องพเนจรไปสู่ที่อื่นในที่สุดก็ได้ไปสมัครเป็นนักร้องประจำวงศรคีรีศรีประจวบซึ่งตอนนั้นกำลังเป็นนักร้องดาวรุ่งพุ่งแรงจากเพลงน้ำท่วมบุพเพสันนิวาสผลงานการแต่งของครูไพบูลย์ บุตรขันปรมาจารย์เพลงลูกทุ่งแน่นอนเมื่อได้รับโอกาสร้องเพลงด้านหน้าเวทีเพชรปราณบุรีย่อมไม่พลาดที่จะร้องเพลงพอหรือยังเพื่อขับกล่อมแฟนๆและสร้างชื่อให้เขาไปในตัวเมื่อเพลงนี้ได้ยินไปเข้าหูศรคีรีศรีประจวบหัวหน้าวงก็เกิดถูกอกถูกใจเพราะเพลงไพเราะและยังเข้ากับแนวเสียงของตนด้วยจึงถามว่าใครแต่งคำตอบที่ได้จากเพชรคืออ้างว่าเขาแต่งเองเมื่อศรคีรีขอนำเพลงนี้ไปบันทึกแผ่นเสียงจึงเสนอกับเพชรว่าควรใช้ชื่อศรคีรีเป็นผู้แต่งเพราะเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงและจะได้เสริมภาพว่าเขามีความสามารถด้านการแต่งเพลงด้วยเมื่อแผ่นเสียงวางขายชื่อที่ปรากฏเป็นเครดิตผู้แต่งเพลงพอหรือยังจึงเป็นศรคีรีศรีประจวบด้วยเหตุนี้เองเมื่อเพลงพอหรือยังดังเปรี้ยงปร้างติดหูติดใจแฟนเพลงชื่อของนักแต่งเพลงนามว่าชลธี ธารทองจึงยังไม่ได้แจ้งเกิดและยังไม่เป็นที่รู้จักว่าเป็นผู้แต่งเพลงนี้ในวงกว้าง ในช่วงนั้น อย่างไรก็ดีความผิดพลาดนี้ก็ได้รับการแก้ไข เมื่อเพลงนี้ดังเข้าหูผู้แต่งตัวจริง และทราบว่ามีการใส่ชื่อศรคีรีเป็นผู้แต่งคำร้องทำนองหนุ่มชลธีจึงติดต่อไปหาเพชรปราณบุรี จึงได้พบกับศรคีรี จนได้ขอโทษขอโพยกัน ซึ่งศรคีรียอมรับว่าไม่มีเจตนาจะขโมยเอาผลงานชลธีไปเป็นของตัวเอง เพราะไม่ทราบว่าที่แท้ชลธีเป็นคนแต่ง ครูชลธีเผยในหนังสือเทวดาเพลง ฉบับสมบูรณ์ว่าได้ค่าเพลงมา 500 บาท ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ผมกับศรคีรีก็เป็นเพื่อนกัน ในเรื่องนี้ครูสุรินทร์ ภาคศิริ ซึ่งเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากครูไพบูลย์ บุตรขัน ให้ดูแลการคัดสรรเพลงที่จะบันทึกแผ่นเสียงของศรคีรีในล็อตต่อจากล็อตแรกที่ดังล่วงหน้าไปแล้ว เช่นน้ำท่วมและบุพเพสันนิวาสได้เล่าไว้ในหนังสือเบื้องหลังเพลงดัง 25 เพลงฮิตของสุรินทร์ ภาคศิริว่าตอนที่ต่อเพลงหนาวลมที่เรณูกับศรคีรีในรถขณะเดินทางจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีเพื่อช่วยงานบวชคุณพงศักดิ์จันทรุขานั้น หลังซ้อมเพลงหนาวลมที่เรณูเสร็จศรคีรีก็ควักเนื้อเพลงอีกเพลงหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อมาให้ผมดู และถามว่าครูผมจะขออัดเพลงนี้ด้วยได้ไหม เมื่อถามว่าใครแต่งเจ้าตัวบอกว่าแต่งเอง เพลงนั้นก็คือเพลงพอหรือยัง ครูสุรินทร์ให้ความเห็นว่าเนื้อเพลงใช้ได้เลย แต่ทำนองคล้ายๆเพลงของสุรพลสมบัติเจริญเพลงหนึ่ง ในที่นี้คือเพลงน้ำตาจ่าโทนะครับ แต่ว่าครูสุรินทร์ไม่ได้ระบุไว้ที่ระบุคือแอดมิน เกรงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แต่ถ้าน้อยแต่งเอง น้อยคือเป็นชื่อเล่นของศรคีรีนะครับ แต่ถ้าน้อยแต่งเองก็อัดได้ มีปัญหายังไงให้ครูไพบูลย์คุยกับครูสุรพล แกคงไม่ว่า หลังจากเพลงที่อัดล็อตนั้นปล่อยไป เพลงหนาวลมที่เรณูก็ครองอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยเพลงพอหรือยังในเดือนต่อๆมา ครูสุรินทร์เล่าว่า แล้ววันหนึ่งนักร้องชื่อชลธี ธารทองได้มาพบผมที่ห้างแผ่นเสียงกรุงไทย ยืนยันว่าเพลงพอหรือยังที่ศรคีรีร้องนั้น เขาเป็นผู้แต่ง ครูสุรินทร์จึงขอเวลาสอบถามศรคีรี และนำเรื่องนี้ไปปรึกษาครูไพบูลย์ซึ่งบอกว่าจะติดต่อให้ศรคีรีมาพบ เมื่อนัดแล้วนักร้องไม่มา จึงลงความเห็นว่าเพลงพอหรือยังน่าจะไม่ใช่ศรคีรีเป็นคนแต่ง เมื่อครูชลธี ธารทองมาพบครูสุรินทร์ ภาคศิริในสัปดาห์ต่อมา ครูสุรินทร์จึงตัดสินใจบอกนายห้างจ่ายค่าเพลงให้ชลธี ธารทอง 500 บาท นายห้างติงว่าเฮ้ย 500 บาทนี่มันเท่าค่าเพลงครูไพบูลย์เลยนะ ครูสุรินทร์จึงให้เหตุผลว่าเราเอาเพลงของเขามาอัดโดยไม่ได้บอกกล่าว คนของเราทำผิดเอง ชดเชยเขาไปเถอะ ชลธีรับเงินค่าเพลงพร้อมเอ่ยขอบคุณ ในยุคนั้นราคาทองบาทละ 400 บาท ครูสุรินทร์เผยว่าได้กล่าวกับครูชลธีว่าที่ห้างกรุงไทยนี้พวกเราสนับสนุนนักแต่งเพลง เรามารวมตัวกันโดยมีครูไพบูลย์เป็นอาจารย์ใหญ่ ผมจึงดูแลไม่ให้นักแต่งเพลงถูกเอารัดเอาเปรียบนักแต่งเพลงทุกคนจะได้ค่าเขียนเพลงเพลงละ 300 บาท ยกเว้นครูไพบูลย์ได้เพลงละ 500 บาท คุณชลธีเขียนเพลงแรกได้ค่าแต่ง 500 บาท เป็นการชดเชยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่ง นับว่าเพลงพอหรือยังสร้างรายได้ให้ครูชลธี ธารทอง และสร้างชื่อได้พอสมควรแต่ไม่เท่าที่ควร เพราะเครดิตบนแผ่นเสียงที่ออกไปแล้ว ไม่อาจแก้ไขได้แต่ก็ทำให้ได้รู้จักและเป็นเพื่อนกับนักร้องดาวรุ่งชื่อดังอย่างศรคีรีศรีประจวบซึ่งในเวลาต่อมาศรคีรีก็ได้สั่งให้ชลธี ธารทองแต่งเพลงให้เขาและเพลงที่เขาชลธี ธารทองแต่งอย่างหมายมั่นปั้นมือว่าจะสร้างชื่อให้ตัวเองในฐานะนักแต่งเพลงอย่างเต็มตัวก็พลันมีอันต้องฝันสลายเพราะศรคีรีได้จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เป็นข่าวดังหน้าหนึ่งซึ่งทราบกันดีทั่วประเทศในเวลานั้น เพลงพอหรือยังที่เขียนด้วยน้ำตาและดังก้องฟ้าแต่ว่าไม่ได้แจ้งเกิดให้ผู้แต่งก็เป็นไปด้วยประการฉนี้ แล้วเพลงแรกที่สร้างชื่อและแจ้งเกิดแบบจะจะเต็มๆให้ครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติคือเพลงอะไรย้ำให้ฟังนิดนึงว่าหนึ่งในนั้นเป็นเพลงที่นักแต่งเพลงหนุ่มในวันนั้นแต่งเพื่อกะให้ศรคีรีผู้มีอันเป็นไปเสียก่อนร้องเพลงนั้นจึงกลายเป็นมรดกตกทอดมาสู่นักร้องโนเนมคนหนึ่งซึ่งหลังจากได้ร้องเพลงนี้ก็โด่งดังขึ้นมาและไม่ได้ดังแบบธรรมดายังกลายเป็นนักร้องดังระดับตำนานอีกคนหนึ่งเสียด้วยเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปโปรดติดตามเรื่องนี้ในตอนต่อๆไปนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe คอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปอีกนะครับขอบคุณมากครับ